สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับหมาน้อยธรรมดาอีกแล้วครับ วันนี้หมาน้อยธรรมดาจะพาทำเก้าอี้สวยๆ ที่ปูรองด้วยแผ่นกระเบื้อง ง่ายๆทำได้ทุกคนครับ โดยผมจะใช้กระเบื้องขนาด 16คูณ16 นิ้วครับ หรือขนาด 40คูณ40เซนติเมตรนั่นเองครับ โดยเราจะประกอบแผ่นกระเบื้องนะครับ เข้ากับกรอบไม้สี่เหลี่ยมครับ โดยขนาดเส้นรอบกรอบนะครับ 40คูณ40เซนติเมตรครับ วิธีทำนะครับ ขั้นแรกนำไม้มาวางเรียงกันแบบนี้ครับ ตามคลิปวิดีโอครับ แล้วก็ทำการเว้นระยะห่างให้พอดีนะครับ ในส่วนของขาเก้าอี้นะครับของผมความยาวจะอยู่ที่ 40เซนติเมตรครับ จากนั้นครับก่อนตอกตะปูครับ ผมจะทากาวตะปูก่อนนะครับ เพื่อให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ไม่โยกเยกครับ จากนั้นทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ก่อนกาวตะปูใกล้จะแห้งนะครับ ผมก็จะมาตอกตะปูครับ เมื่อตอกตะปูเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นทำอีกแผ่นเหมือนกันครับ ความยาวแผ่นไม้ที่ผมนำมาตอกตะปูนะครับ ความยาวอยู่ที่ 37.5 เซนครับ จากนั้นครับอีก 2 ด้านที่เหลือนะครับ ผมก็จะนำแผ่นไม้ครับมาตอกตะปูครับ ก่อนตอกตะปูผมก็จะทากาวตะปูก่อนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าแผ่นไม้นะครับที่จะนำมาประกบตอกตะปูนะครับ2ด้านที่เหลือนะครับ เป็นแผ่นไม้ความยาวขนาด 40 เซนติเมตรนะครับ เวลานำมาประกบกับแผ่น 37.5 นะครับ ก็จะได้เส้นรอบกรอบทั้งหมดเป็น 40คูณ40 พอดีครับ นี่ครับตามคลิปวิดีโอเลยครับ คือไม้ 8 แผ่นนะครับ 2 ด้านครับจะยาว 40 เซนติเมตรครับเป็นมาตรฐานครับ ส่วนไม้ 8 แผ่นอีก 2 ด้านที่เหลือนะครับของผมจะยาวอยู่ที่ 37.5 ครับ หรืออาจจะบวกลบนิดหน่อยครับขึ้นอยู่ที่ความหนาของไม้ด้วยครับ แต่เมื่อนำมาประกอบกันแล้วจะได้ขนาด 40คูณ40 เซนติเมตรพอดีครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ เพราะว่าเราตัดแบบ 90 องศามาประกอบกันนะครับ ไม่ได้ตัดเฉียง 45 องศาครับ จากนั้นนะครับผมก็จะหาแผ่นไม้ครับมา 2 แผ่นครับ มาประกบด้านในแบบนี้ครับ ยิ่งใช้หลายแผ่นกว่านี้ยิ่งดีนะครับ เวลานำกระเบื้องมาประกอบครับ จะได้รองรับแผ่นกระเบื้องได้ดีครับ จากนั้นก็ทำการตอกตะปูให้เรียบร้อยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ เมื่อเราตอกตะปูเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทาด้วยกาวตะปูครับนี่ครับตามคลิปวิดีโอครับ แล้วก็นำแผ่นกระเบื้องนะครับ มาวางประกบแบบนี้ครับ กาวตะปูจะยึดแผ่นกระเบื้องให้ติดกับไม้ครับแน่นเหมือนตอกตะปูเลยครับ จากนั้นก็รอให้กาวแห้งครับ เก้าอี้ตัวอื่นก็ทำเหมือนกันครับ โดยการทากาวตะปูแล้วก็นำแผ่นกระเบื้องมาวางประกบครับ จากนั้นรอให้กาวแห้งถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับสำหรับกาวตะปูนะครับผมซื้อมาหลอดละ 125 บาทครับใช้ได้หลายงานมากๆครับส่วนกระเบื้องขนาด 40คูณ40เซนติเมตรนะครับผมซื้อมา 300 กว่าบาทครับได้ 12 แผ่นครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีแผ่นไม้เก่าๆเหลือๆนะครับหรือแผ่นกระเบื้องเหลือๆจากการก่อสร้างก็ลองมาทำดูครับหรือจะใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับไม้ไผ่ไม้ยูคาครับลองพลิกแพลงต่อยอดดูครับถ้าใช้ไม้ไผ่ไม้ยูคานะครับในส่วนของด้านบนที่เราจะทากาวตะปูประกอบกับกระเบื้องนะครับอาจจะถากให้เป็นผิวเรียบก่อนประกอบก็ได้ครับอันนี้ที่แรกผมว่าจะทำโต๊ะด้วยนะครับโดยใช้กระเบื้อง4แผ่นต่อโต๊ะ1ตัวครับแต่พอดีไม้ผมหมดก่อนครับก็เลยไม่ได้ทำครับเสียดายมากครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสวยถูกใจไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมาน้อยธรรมดาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ